มหกรรมอัตลักษณ์ท้องถิ่นไทยเชื่อมหัวใจสู่แดนใต้ กิจกรรมส่งเสริมการค้าชายแดนกลุ่มจังหวัดภาคใต้ ตามโครงการส่งเสริมตลาดสินค้าอัตลักษณ์ และเพิ่มขีดความสามารถทางการค้าภาคใต้ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยบริษัทดีว่าอีเวนต์เอเจนซี่จำกัด ตามที่กระทรวงพาณิชย์ได้จัดมหกรรมอัตลักษณ์ท้องถิ่นไทย เชื่อมหัวใจสู่แดนใต้ ทางบริษัทดีว่าอีเวนต์เอเจนซี่ได้นำเสนอรายละเอียดการดำเนินงานดังต่อไปนี้ หนึ่ง การสร้างภาพลักษณ์ สร้างความเข้มแข็งให้แก่สินค้าอัตลักษณ์ของ สิบเอ็ด จังหวัดภาคใต้ ด้วยการสร้างภาพลักษณ์ให้เป็นสินค้าชุมชนระดับพรีเมียม เพื่อเป็นต้นแบบให้แก่สินค้าอัตลักษณ์ชุมชน การดำเนินการประชาสัมพันธ์ สร้างการรับรู้และค่านิยมเกี่ยวกับสินค้าอัตลักษณ์กลุ่มชายแดนภาคใต้ สิบเอ็ด จังหวัดให้เป็นที่รู้จักทั่วถึงทั้งในประเทศและนอกประเทศ รวมไปถึงประเทศเพื่อนบ้าน การส่งเสริมช่องทางการตลาด สินค้าอัตลักษณ์ท้องถิ่นของกลุ่ม สิบเอ็ด จังหวัดชายแดนภาคใต้ เครื่องหมายที่ใช้กับสินค้าที่มาจากแหล่งผลิตที่เฉพาะเจาะจง โดยมีคุณภาพ ชื่อเสียง ที่เป็นผลมาจากการผลิตในพื้นที่ดังกล่าว การเพิ่มรายได้ สร้างการจ้างงาน การเพิ่มรายได้ สร้างการจ้างงาน และเพิ่มรายได้ในท้องถิ่นซึ่งเป็นการเสริมสร้างความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจในชุมชนอย่างยั่งยืน การสร้างความเชื่อถือ สร้างความเชื่อถือในคุณภาพและมาตรฐานของสินค้าอัตลักษณ์ท้องถิ่นภาคใต้ ธีมแนวคิดในการนำเสนอ จากก้าวที่เติบโตและทิศทางสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ ด้วยอัตลักษณ์เฉพาะตัวของสินค้า สิบเอ็ด จังหวัดในภาคใต้ อันประกอบไปด้วยจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง นครศรีธรรมราช พัทลุง สตูล และจังหวัดสงขลา สินค้าที่มาจากแหล่งท้องถิ่นเฉพาะเจาะจงที่เป็นผลมาจากการผลิตดังกล่าวนะครับ ก็จะมารวมตัวเป็นการยกทัพสินค้ามารวมไว้ที่งาน ซึ่งในงานนี้นะครับจะรวมความหลากหลาย รวมวิถีถิ่น รวมความเป็นภาคใต้ ทั้งศิลปะวัฒนธรรมมาไว้ที่นี่อย่างครบครัน โดยการเลือกใช้สีนะครับ เราจะใช้โทนสีออกไปทางทะเล เพราะภาคใต้มีความโดดเด่นเรื่องของทะเล ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวหลักที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลก และทางเรานะครับก็จะเลือกใช้สินค้าอัตลักษณ์เด่นของแต่ละจังหวัด สิบเอ็ด จังหวัดภาคใต้ มาดึงดูดความสนใจ ปรับให้เข้ากับแนวคิดหลัก และการตกแต่งแบบร่วมสมัยได้อย่างลงตัว มีเสน่ห์ เปรียบเสมือนกับสินค้าที่มีอัตลักษณ์เฉพาะตัว สินค้าที่มาจากแหล่งเฉพาะเจาะจงที่เป็นผลมาจากการผลิตในพื้นที่ดังกล่าวนะครับ จึงเปรียบเสมือนเป็นแบรนด์ของท้องถิ่น ซึ่งแบรนด์เหล่านี้ก็จะบ่งบอกถึงคุณภาพ และแหล่งที่มาของสินค้าของดีจากด้ามขวานของประเทศไทยนั่นคือภาคใต้นั่นเองครับ โลโก้ดีไซน์นะครับเราใช้ฟอนต์ที่อ่านง่าย มีความเป็นกันเอง และมีลักษณะของ freeform มากขึ้น เพื่อให้เข้าถึงคนได้ง่าย ใช้สีในโทนสีขาว เพื่อให้ตัดกับสีของท้องทะเลซึ่งเป็น back หลัง และก็จะมี symbolic ของรูปหัวใจที่เป็นสัญลักษณ์ของการจับมือ นั่นหมายถึงความร่วมมือกันระหว่างชายแดนภาคใต้กับประเทศเพื่อนบ้าน การออกแบบโลโก้ ทางบริษัทใช้ฟอนต์ที่เป็นตัวหนังสือที่อ่านง่าย เพื่อให้ดูเข้าถึงกับผู้คน มีสัญลักษณ์เป็นรูปหัวใจที่สื่อถึงการจับมือ นั่นหมายถึงความร่วมมือระหว่าง สิบเอ็ด จังหวัดชายแดนภาคใต้กับประเทศเพื่อนบ้าน ตัวหนังสือใช้ตัวหนังสือสีขาวเพื่อให้อ่านง่าย ตัดกับ background สีของน้ำทะเล เพื่อให้เห็นภาพได้เด่นชัดที่สุด Key Visual มหกรรมอัตลักษณ์ท้องถิ่นไทยเชื่อมหัวใจสู่แดนใต้ ทางบริษัทนะครับเลือกใช้สีน้ำทะเลมาเป็น background เพื่อสื่อถึงความเป็นภาคใต้ได้เป็นอย่างดี มีการนำ symbolic ของสินค้าจาก สิบเอ็ด จังหวัดชายแดนภาคใต้มาประกอบเพื่อให้ดูโดดเด่น และก็ยังนำศิลปวัฒนธรรมของจังหวัดชายแดนภาคใต้ไม่ว่าจะเป็นโนรา หนังตะลุง เรือกอและมาใช้เพื่อเป็นสื่อสัญลักษณ์ที่แสดงออกถึงความเป็นตัวตนคนใต้ได้อย่างชัดเจน มีการนำน้ำทะเลเพื่อสื่อถึงความสวยงามของธรรมชาติในภาคใต้ และใช้สีทองมาตัดเพื่อเพิ่มความ grand ให้ตัวชิ้นงานมากยิ่งขึ้นครับ วันเวลาและสถานที่จัดงานนะครับ กิจกรรมส่งเสริมการค้าชายแดนกลุ่มจังหวัดภาคใต้ ตามโครงการส่งเสริมตลาดสินค้าอัตลักษณ์และเพิ่มขีดความสามารถทางการค้าภาคใต้ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภายใต้ชื่องาน มหกรรมอัตลักษณ์ท้องถิ่นไทย เชื่อมหัวใจสู่แดนใต้ จะจัดขึ้นในช่วงวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา โดยทางบริษัทได้จัดทำแผนดำเนินงานดังต่อไปนี้ หนึ่ง ประชุมสรุปก่อนการจัดงานในช่วงระหว่างวันที่ หนึ่งถึงเก้า สิงหาคม สอง ประสานสถานที่จัดงาน สถานที่จัดแสดงจำหน่ายสินค้ากับผู้กำกับดูแลพื้นที่ ในช่วงระหว่างวันที่ เจ็ดถึงเก้า สิงหาคม สาม เริ่มดำเนินการประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อหลักและสื่อสมัยใหม่ และดำเนินการประชาสัมพันธ์การจัดงานให้บรรลุวัตถุประสงค์ทั้งก่อนการจัดงาน มีการประชาสัมพันธ์การจัดงานในหลายรูปแบบผ่านสื่อสิ่งพิมพ์ สื่อโทรทัศน์ สื่อวิทยุ และสื่ออื่นๆ โดยทั้งหมดนี้จะอยู่ในระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า สิงหาคม สี่ มีการ set up ติดตั้งเวทีพร้อมฉากหลังในช่วงระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบ สิงหาคม ห้า จัดงานมหกรรมอัตลักษณ์ท้องถิ่นไทย เชื่อมหัวใจสู่แดนใต้ ในช่วงระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า สิงหาคม หก ประชุมสรุปผลการจัดงานในวันที่ สิบหก สิงหาคม เจ็ด ส่งมอบงานและประเมินผลการจัดงานในช่วงระหว่างวันที่ สิบหกถึงยี่สิบ สิงหาคมครับ โดยทั้งหมดนี้นะครับเป็นเพียงตัวอย่างในการนำเสนอ ซึ่งสามารถเปลี่ยนแปลงในช่วงวันของเวลาได้ตามความเหมาะสม และขึ้นอยู่กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นณปัจจุบันครับ ในหัวข้อที่ เจ็ดจุดสอง การประชุมเตรียมความพร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ ทางบริษัทนะครับได้จัดประชุมเตรียมความพร้อมก่อนการจัดงานแสดงและจำหน่ายสินค้าจำนวน สอง ครั้ง ครั้งละ สามสิบ คน โดยผู้ว่าจ้างจะเลือกพื้นที่จัดประชุมใน สิบเอ็ด จังหวัดภาคใต้ และผู้เข้าร่วมประชุมนะครับจะประกอบไปด้วยผู้แทนจากสำนักพาณิชย์ สิบเอ็ด จังหวัด และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการจัดกิจกรรมส่งเสริมการค้าชายแดนกลุ่มจังหวัดภาคใต้ โดยมีการจัดเตรียมสถานที่จัดประชุม พร้อมให้มีโปรเจคเตอร์ จอโปรเจคเตอร์ และไมโครโฟนที่เพียงพอแก่ผู้เข้าร่วมประชุม โดยจัดที่นั่งให้เป็นไปตามที่ผู้ว่าจ้างงานได้กำหนดเอาไว้ จัดให้มีการแถลงข่าวการจัดงานในการประชุมเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนการจัดงานครั้งที่สอง โดยจัดให้มีผู้สื่อข่าวร่วมแถลงข่าว และจัดแสดงตัวอย่างสินค้าตามความเหมาะสม และนี่คือรูปแบบวิธีการแถลงข่าวครับ และนี่คือ backdrop จุดถ่ายภาพ พร้อมทั้งจัด display สินค้าตามความเหมาะสม จัดให้มีจุดลงทะเบียนบริเวณหน้าห้องประชุม มีเอกสารการลงทะเบียน และเจ้าหน้าที่ดูแลการลงทะเบียนให้เพียงพอ จัดให้มีเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกตลอดช่วงเวลาการประชุมให้เพียงพอ จัดให้มีอาหารกลางวัน อาหารว่าง และเครื่องดื่ม ให้เพียงพอต่อจำนวนผู้เข้าร่วมประชุม โดยผู้รับจ้างรับผิดชอบค่าอาหารว่างเครื่องดื่ม ค่าอาหารกลางวัน ค่าเช่าตกแต่งสถานที่ประชุม ค่าเบี้ยเลี้ยง ค่าที่พัก ค่าพาหนะ และอำนวยความสะดวกแก่เจ้าหน้าที่ และผู้เข้าร่วมกิจกรรม หรือตามที่ผู้ว่าจ้างกำหนด และที่ขาดไม่ได้ครับ คือจัดให้มีจุดคัดกรอง เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า บริเวณสถานที่จัดงาน พร้อมเจ้าหน้าที่ประจำจุดคัดกรอง เจลแอลกอฮอล์ และเครื่องวัดอุณหภูมิ เจ็ดจุดสาม การจัดงานแสดงและจำหน่ายสินค้า การบริหารจัดการพื้นที่จัดงาน มีการออกแบบและวางแผนผังภายในงานให้สะดวกต่อการใช้งาน โดยนำเสนอแบบผังพื้นที่ รายละเอียดการออกแบบตกแต่ง และรูปแบบการจัดงานทั้งหมด ในรูปแบบของ ทรี ดี Perspective ให้มีภาพมุมมองที่ชัดเจนเสมือนจริง โดยสอดคล้องกับอัตลักษณ์ของ สิบเอ็ด จังหวัดชายแดนภาคใต้ อันประกอบไปด้วยชุมพร สุราษฎร์ธานี ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง นครศรีธรรมราช พัทลุง สตูล และจังหวัดสงขลา และทั้งหมดนี้คือ floor plan ทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นในวันงาน ภายในพื้นที่จัดงานประกอบไปด้วย เวทีขนาดไม่น้อยกว่า สามจุดหก คูณ เจ็ดจุดสอง คูณ ศูนย์จุดหก เมตร พร้อมตกแต่งและติดตั้งระบบแสงสีเสียง ติดตั้งระบบแสงสีเสียง เพื่อใช้จัดกิจกรรมตลอดระยะเวลาการจัดงาน พร้อมเจ้าหน้าที่ประจำจุดควบคุมเครื่องเสียง ไม่น้อยกว่า หนึ่ง คนตลอดการจัดงาน มีการจัดเตรียมคูหาพร้อมติดตั้ง โดยอุปกรณ์ในคูหาจำหน่ายสินค้าประกอบไปด้วย คูหาขนาดไม่น้อยกว่า สองคูณสอง เมตร ไม่น้อยกว่า เจ็ดสิบ คูหา ตามเงื่อนไขของห้างในการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า มีการจัดเตรียมป้ายชื่อร้านค้า พร้อมหมายเลขคูหาจำนวนไม่น้อยกว่า หนึ่ง ป้ายต่อ หนึ่ง คูหา หากมีกรณีคูหาหัวมุม ให้ทำป้ายชื่อร้านทุกด้าน มีการจัดเตรียมโต๊ะวางสินค้าขนาดไม่น้อยกว่า ศูนย์จุดหก คูณ หนึ่ง เมตร จำนวน หนึ่ง ตัว พร้อมผ้าหรือวัสดุอื่นสำหรับปูโต๊ะ ขนาดตามความเหมาะสมและสวยงาม เก้าอี้จำนวน สอง ตัว ถังขยะพร้อมถุงจำนวน หนึ่ง ใบ ปลั๊กไฟเต้าเสียบไม่น้อยกว่า ห้า แอมป์ หนึ่ง จุด และหลอดไฟส่องสว่างไม่น้อยกว่า สอง จุด มีการออกแบบจัดทำและตกแต่งซุ้มประตูทางเข้างานไม่น้อยกว่า หนึ่ง จุด โดยจัดให้มีความสวยงามและสอดคล้องกับรูปแบบของงาน ออกแบบจัดทำและตกแต่งมุมถ่ายภาพที่เป็นจุดเช็คอิน โดยมีชื่อของงาน สโลแกนของงาน ซึ่งสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของกิจกรรมไม่น้อยกว่า หนึ่ง จุด จัดพื้นที่แสดงสินค้า พร้อมนำเสนอวิดีทัศน์เสนอผลิตภัณฑ์เด่นของแต่ละจังหวัดไม่น้อยกว่า หนึ่ง จุด จัดให้มีพื้นที่กองอำนวยการสำหรับเจ้าหน้าที่สำนักพาณิชย์จังหวัดไม่น้อยกว่า หนึ่ง จุด โดยจัดให้มีคอมพิวเตอร์ เครื่องปรินเตอร์ พร้อมโต๊ะ เก้าอี้ และอุปกรณ์ที่จำเป็นในการปฏิบัติงาน โดยมีป้ายกองอำนวยการที่สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน จัดให้มีจุดประชาสัมพันธ์ พร้อมเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกไม่น้อยกว่า สอง คน จัดเตรียมสถานที่สำหรับปรุงอาหาร และพื้นที่ซักล้าง พร้อมอุปกรณ์ที่จำเป็น และระบบสาธารณูปโภค ไม่ว่าจะเป็นประปา ไฟฟ้า สุขาภิบาลให้เพียงพอ พร้อมทั้งจัดพื้นที่จัดเก็บสินค้าของผู้ประกอบการ ให้เพียงพอต่อความต้องการของผู้ประกอบการทั้งหมด โดยมีป้ายบอกชื่อพื้นที่อย่างชัดเจน พร้อมจัดให้มีเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกในการจัดเก็บ ขนย้าย และดูแลรักษาสินค้าของผู้ประกอบการ ตลอดระยะเวลาการจัดงาน และภาพดังต่อไปนี้คือห้องเก็บสินค้าบริเวณด้านหลังเวที เพื่อง่ายต่อการขนย้ายของผู้ประกอบการ โดยจะเน้นสินค้าที่มีขนาดเล็ก และสามารถขนย้ายได้ง่าย ในกรณีของสินค้าที่มีกลิ่น และสินค้าที่มีขนาดใหญ่ จะใช้ห้องเก็บสินค้า ภายในบริเวณศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ การดำเนินการอื่นๆที่เกี่ยวข้อง จัดให้มีเจ้าหน้าที่รักษาความสะอาดภายในพื้นที่ไม่น้อยกว่า สอง คน และต้องเก็บขยะที่เกิดขึ้นออกจากพื้นที่การจัดงาน ตลอดช่วงระยะเวลาการจัดงาน จนเสร็จสิ้นโครงการ จัดให้มีกิจกรรมส่งเสริมการขาย กระตุ้นการจับจ่ายใช้สอยสินค้าภายในงาน ไม่น้อยกว่า สาม ครั้งต่อวัน ตลอดระยะเวลาการจัดงาน ตัวอย่างเช่น จัดเป็นโปรโมชั่นช็อปมันนาทีทอง โดยการนำสินค้าของผู้ประกอบการมาลดราคาพิเศษ เพื่อกระตุ้นการซื้อสินค้าของผู้บริโภค โดยจะกำหนดช่วงเวลาและราคาที่ถูกลง เพื่อเป็นการดึงดูดให้ผู้บริโภคซื้อสินค้ามากขึ้น อีกทั้งยังมีสินค้าของแถมพิเศษที่ซื้อ หนึ่ง ฟรี หนึ่ง หรือซื้อ สอง ฟรี หนึ่ง เพื่อสร้างความน่าสนใจมากขึ้นอีกด้วยครับ มีการจัดกิจกรรมการแสดงบนเวทีไม่น้อยกว่าวันละ สอง ชุดจำนวน ห้า วัน ไม่รวมพิธีเปิด โดยมีพิธีกรดำเนินกิจกรรมบนเวที และมีพิธีกรภาคสนาม เพื่อประชาสัมพันธ์ตามบูธต่างๆ วันละ สอง คน จำนวน ห้า วัน โดยกิจกรรมการแสดงบนเวทีจะประกอบไปด้วย การแสดงศิลปวัฒนธรรม หนึ่ง ชุด การแสดงนักดนตรีท้องถิ่น หนึ่ง ชุด และมีการแสดงมินิคอนเสิร์ตจากศิลปิน สาม วัน และนี่คือตัวอย่างของพิธีกรบนเวที ในส่วนของพิธีกรภาคสนามจะเป็นพิธีกรที่สามารถสื่อสารได้ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ นอกจากนี้ยังจัดให้มีเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ประกอบการที่เข้าร่วมจัดแสดงและจำหน่ายสินค้า และประจำจุดต่างๆภายในงานไม่น้อยกว่า สอง คน มีการสนับสนุนค่าขนส่งสินค้าให้แก่ผู้ประกอบการที่เข้าร่วมงานแสดง และจำหน่ายสินค้าจำนวนไม่น้อยกว่า เจ็ดสิบ ราย และไม่น้อยกว่ารายละ เจ็ดร้อย บาท ในส่วนของพิธีเปิดงานแสดงและจำหน่ายสินค้า มีการดำเนินการดังต่อไปนี้ มีการออกแบบติดตั้งเวที มีขนาดไม่น้อยกว่า สามจุดหก คูณ เจ็ดจุดสอง คูณ ศูนย์จุดหก เมตร และมีความสอดคล้องกับรูปแบบของกิจกรรมส่งเสริมการค้าชายแดนกลุ่มจังหวัดภาคใต้ มีการออกแบบรูปแบบพิธีเปิดงาน รวมถึงกิมมิคและเอฟเฟกต์ต่างๆ และติดตั้งอุปกรณ์แสงสีเสียงให้มีความเหมาะสม โดยรูปแบบที่หนึ่ง ประธานในพิธีจะปักป้ายเช็คอินลงบนแท่น เพื่อแสดงถึงการเปิดงานอย่างเป็นทางการ ในรูปแบบที่สอง ประธานในพิธีจะแตะลงมือบนไอบอลเพื่อแสดงถึงการเปิดงานอย่างเป็นทางการ รูปแบบที่สาม ประธานในพิธีจะแตะจอและมี key visual วิ่งบนจอ เพื่อแสดงถึงการเปิดงานอย่างเป็นทางการ การแสดงพิธีเปิดงานจะมีตัวเลือกดังต่อไปนี้ หนึ่ง การแสดงเอกลักษณ์นาฏศิลป์สี่ภาค ภายใต้แนวคิด สยามมิตร นาฏยจตุรทิศวิจิตรศิลป์ สอง การแสดงไทย Contemporary Dance ภายใต้แนวคิด สยามมิตรวิจิตรศิลป์ สาม การแสดงกองสะบัดชัย ภายใต้แนวคิด เลิกนิมิตเบิกเมืองสยาม มีการจัดทำลำดับพิธีการของพิธีเปิด และต้องส่งให้ผู้จัดพิจารณาเห็นชอบก่อนวันจัดงานไม่น้อยกว่า เจ็ด วัน ดังตัวอย่างต่อไปนี้ จัดเตรียมคำกล่าวเปิดงาน และคำกล่าวรายงาน พร้อมชุดแฟ้มคำกล่าว และต้องส่งให้ผู้จัดพิจารณาเห็นชอบก่อนวันจัดงานไม่น้อยกว่า เจ็ด วัน จัดการแสดงบนเวทีอย่างน้อย สอง ชุด ที่สอดรับกับกิจกรรมส่งเสริมการค้าชายแดนกลุ่มจังหวัดภาคใต้ เช่น การแสดงเดินแฟชั่นโชว์ผ้าไทยพื้นเมือง ในชุดผ้าพื้นเมืองแดนใต้ การแสดงศิลปวัฒนธรรมประยุกต์ตาลีกิปัต การแสดงศิลปวัฒนธรรมประยุกต์มโนรา การแสดงศิลปวัฒนธรรมประยุกต์ การแสดงหนังตะลุง การแสดงศิลปวัฒนธรรมประยุกต์ลิเกฮูลู การแสดงศิลปวัฒนธรรมประยุกต์รองแงง โดยพิธีเปิดงานจัดให้มีพิธีกรมืออาชีพจำนวนไม่น้อยกว่า สอง คน โดยหนึ่งในนั้นต้องสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้เป็นอย่างดี จัดที่นั่งสำหรับประธานในพิธี แขกผู้มีเกียรติไม่น้อยกว่า สิบ ที่นั่ง และเก้าอี้สำหรับผู้เข้าร่วมพิธีเปิดไม่น้อยกว่า สามสิบ ตัว จัดให้มีไมโครโฟนโพเดียมอย่างน้อย สอง ชุด พร้อมทั้งตกแต่งด้วยดอกไม้ หรือวัสดุอื่นที่มีความสวยงาม พร้อมมีตราสัญลักษณ์ จัดให้มีเจ้าหน้าที่ในการเชิญประธาน และแขกผู้มีเกียรติขึ้นบนเวทีไม่น้อยกว่า สอง คน จัดให้มีเจ้าหน้าที่ต้อนรับแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมพิธีเปิดงาน การลงทะเบียน พร้อมรับของที่ระลึก และดูแลนำเข้าสู่บริเวณพิธีเปิดงาน จำนวนไม่น้อยกว่า สี่ คน จัดเตรียมของที่ระลึกสำหรับประธานในพิธีเปิดงาน แขกผู้มีเกียรติจำนวน ห้า ชิ้น มูลค่าไม่ต่ำกว่าชิ้นละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท และสำหรับสื่อมวลชน และผู้เข้าร่วมไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อย ชิ้น มูลค่าไม่ต่ำกว่าชิ้นละ หนึ่งร้อย บาท จัดเตรียมอาหารว่างและเครื่องดื่มสำหรับผู้เข้าร่วมพิธีเปิดงานจำนวนไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อย ชุด มูลค่าไม่ต่ำกว่าชุดละ ห้าสิบ บาท พร้อมเจ้าหน้าที่บริการ รวมทั้งรับผิดชอบค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับพิธีเปิดงานทั้งหมด ประสานเชิญสื่อมวลชนเข้าร่วมพิธีเปิด ประกอบไปด้วย สื่อวิทยุ สื่อโทรทัศน์ สื่อสิ่งพิมพ์ ไม่น้อยกว่า สิบ ราย ตัวอย่างเช่น สื่อมวลชนสายพาณิชย์การตลาด สื่อมวลชนสายท่องเที่ยว สื่อมวลชนสายไลฟ์สไตล์ สังคม เศรษฐกิจ เป็นต้น และสื่อวิทยุท้องถิ่น สิบเอ็ด จังหวัดชายแดนภาคใต้ จัดทำ press kit จำนวนไม่น้อยกว่า สามสิบ ชุด แก่สื่อมวลชนที่เข้าร่วมงาน ถ่ายทอดสดพิธีเปิดงาน โดยผ่านช่องทางออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook จำนวนไม่น้อยกว่า ห้า ช่องทาง และมีผู้ติดตามแต่ละช่องไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น คน อาทิเช่น แฟนเพจของเทศบาลนครสงขลา แฟนเพจฮัลโหลสงขลา แฟนเพจของสำนักงานจังหวัดสงขลาเป็นต้น มีการเจรจาจับคู่ธุรกิจทางการค้า Business Matching ไม่ว่าจะเป็นการติดต่อประสานงาน จัดหาผู้ร่วมเจรจาจับคู่ธุรกิจ ได้แก่ ผู้ประกอบการไทย ทั้งผู้ขายและผู้ส่งออก จำนวนไม่น้อยกว่า สิบ ราย และผู้ประกอบการจากประเทศเพื่อนบ้านของไทย โดยเข้าร่วมกิจกรรมผ่านระบบออนไลน์ จำนวนไม่น้อยกว่า สิบ ราย และผู้ที่เกี่ยวข้อง พร้อมจัดให้มีเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกประจำจุดเจรจาธุรกิจไม่น้อยกว่า หนึ่ง คน จัดหาสถานที่และตกแต่งให้เหมาะสม โดยภายในสถานที่ดังกล่าว ต้องมีสัญญาณอินเทอร์เน็ต Wi-Fi และให้มีอุปกรณ์สำนักงานที่สามารถใช้งานได้ตลอดช่วงเวลาข้างต้นในจำนวนที่เพียงพอ ดังต่อไปนี้ มีการจัดโต๊ะและเก้าอี้จำนวนไม่น้อยกว่า สี่ ชุด พร้อมมีฉากกั้น แต่ละโต๊ะสำหรับผู้ประกอบการที่เข้าร่วมกิจกรรม จัดหาคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ หรือคอมพิวเตอร์พกพา พร้อมอุปกรณ์ที่ใช้ในการจัดกิจกรรมเจรจาจับคู่ธุรกิจการค้า หรือ Business Matching ผ่านระบบออนไลน์ อาทิ หูฟัง ไมโครโฟน กล้องจับภาพ จำนวนไม่น้อยกว่า สี่ ชุด ได้เชื่อมต่อสัญญาณอินเทอร์เน็ต ที่สามารถรองรับการเจรจาจับคู่ธุรกิจทางการค้า หรือ Business Matching ผ่านระบบออนไลน์ได้ มีการจัดวัสดุและเครื่องใช้สำนักงานที่จำเป็น อาทิ กระดาษขาว เอ สี่ ปากกาลูกลื่น ดินสอ ปากกาลบคำผิด โพสต์อิท แฟ้มใส และถังขยะ ในจำนวนที่เพียงพอต่อการใช้งาน จัดให้มีล่ามแปลภาษา ทั้งภาษาไทยอังกฤษ และภาษาประเทศเพื่อนบ้าน ตลอดการจัดกิจกรรมอย่างน้อย สอง คน มีการบันทึกภาพนิ่ง และวิดีโอตลอดระยะเวลาการจัดกิจกรรม พร้อมตัดต่อให้เรียบร้อย ในส่วนของการประชาสัมพันธ์ มีการออกแบบจัดทำผลิตสื่อประชาสัมพันธ์ ให้ตรงกับรูปแบบของการจัดงาน เพื่อประชาสัมพันธ์ภายในและภายนอกสถานที่การจัดงาน โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ หนึ่ง ป้ายประชาสัมพันธ์ มีการติดตั้งป้ายประชาสัมพันธ์ให้แล้วเสร็จก่อนการจัดงานอย่างน้อย เจ็ด วัน โดยทางบริษัทจะมีการออกแบบผลิต ติดตั้ง และรื้อถอนป้ายไวนิลประชาสัมพันธ์ ขนาดไม่น้อยกว่า ยี่สิบ ตารางเมตร ในลักษณะของแนวนอน เพื่อประชาสัมพันธ์งาน และติดตั้งในบริเวณสถานที่จัดงาน หรือสถานที่อื่นที่มีความเหมาะสม สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน จำนวนไม่น้อยกว่า แปด ชุด มีการออกแบบผลิต ติดตั้ง และรื้อถอนป้ายไวนิลประชาสัมพันธ์ ขนาดไม่น้อยกว่า สิบ ตารางเมตร ในลักษณะของแนวนอน เพื่อประชาสัมพันธ์งาน และติดตั้งในบริเวณสถานที่จัดงาน หรือสถานที่อื่นที่มีความเหมาะสม สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน จำนวนไม่น้อยกว่า แปด ชุด มีการออกแบบผลิตติดตั้ง และรื้อถอนป้ายไวนิลประชาสัมพันธ์ ขนาดไม่น้อยกว่า สอง ตารางเมตร ในลักษณะแนวตั้ง เพื่อประชาสัมพันธ์งาน และติดตั้งในบริเวณสถานที่จัดงาน หรือสถานที่อื่นที่เหมาะสม มองเห็นได้อย่างชัดเจน จำนวนไม่น้อยกว่า สามสิบ ชุด ในส่วนของวิทยุ มีการผลิตสปอตวิทยุความยาว สามสิบเอ็ดถึงหกสิบ วินาที จำนวนไม่น้อยกว่า หนึ่ง สปอต เผยแพร่อย่างน้อย สอง สถานี สถานีละ ห้า ครั้งต่อวัน โดยเผยแพร่ก่อนวันจัดกิจกรรมอย่างน้อย เจ็ด วัน และตลอดระยะเวลาการจัดกิจกรรม และมีเครือข่ายการออกอากาศครอบคลุมไม่น้อยกว่า สอง จังหวัด ในส่วนของสื่อออนไลน์ มีการประชาสัมพันธ์การจัดงานผ่านช่องทางออนไลน์ ผ่านสื่อเว็บไซต์ YouTube Facebook จำนวนไม่น้อยกว่า ห้า ช่องทาง และมีผู้ติดตามแต่ละช่องทางไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น คน ระยะเวลาก่อนการจัดงานทุกวันอย่างน้อย เจ็ด วัน และตลอดระยะเวลาการจัดงาน จัดให้มีบล็อกเกอร์ที่มีผู้ติดตามใน Facebook Page ไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่น คน ทำการเสนอสินค้าณคูหาของผู้ประกอบการแต่ละราย เพื่อประชาสัมพันธ์สินค้าให้ครบทุกรายตลอดการจัดงาน จัดให้มีรถแห่ประชาสัมพันธ์ รถแห่พร้อมจัดทำป้ายไวนิลประชาสัมพันธ์ ติดรอบรถจำนวน สาม ด้าน และจัดทำสปอตประชาสัมพันธ์ เผยแพร่บริเวณสถานที่จัดงาน หรือนอกสถานที่จัดงาน หรือบริเวณอื่นๆที่มีความเหมาะสม ไม่น้อยกว่า ห้า คัน ก่อนการจัดงานอย่างน้อย สอง วัน และตลอดระยะเวลาการจัดงาน การบริหารจัดการและอำนวยความสะดวก ผู้รับจ้างจะต้องรับผิดชอบค่าเช่าพื้นที่ ค่าประกันพื้นที่เสียหาย ค่ากระแสไฟฟ้า ค่าน้ำประปา ค่าทำความสะอาด ค่าขยะมูลฝอย และค่าเสียหายต่างๆที่เกิดขึ้นตามเงื่อนไข และข้อกำหนดของสถานที่จัดงาน ตลอดระยะเวลาดำเนินกิจกรรม ตั้งแต่การติดตั้งจนกระทั่งสิ้นสุดการรื้อถอน มีการออกแบบและจัดทำป้ายประจำตัวผู้ประกอบการ ทีมงานผู้รับจ้าง สื่อมวลชน ตลอดจนเจ้าหน้าที่ มีการจัดทำเอกสารคู่มือ กฎระเบียบ สำหรับผู้เข้าร่วมงานไม่น้อยกว่า เจ็ดสิบ ชุด หรือให้เพียงพอต่อผู้เข้าร่วมงานทั้งหมด มีการประสานกับหน่วยงานราชการ และหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินการจัดงาน ผู้รับจ้างจะอำนวยความสะดวกและรับผิดชอบค่าใช้จ่าย ไม่ว่าจะเป็นค่าพาหนะเดินทาง ค่าที่พัก และค่าอาหาร ในการเข้าร่วมพิธีเปิดงานไม่น้อยกว่า สิบห้า คน จัดให้มีเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบ และประสานงานกับนักพาณิชย์จังหวัดสงขลา หรือผู้ว่าจ้าง โดยให้แจ้งชื่อเจ้าหน้าที่พร้อมเบอร์โทรศัพท์ในวันลงนามสัญญา จัดให้มีจุดลงทะเบียนเข้างาน พร้อมเจ้าหน้าที่ประจำจุด เพื่อคัดกรองป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โดยจัดให้มีจุดวางเจลแอลกอฮอล์ในบริเวณการจัดงานไม่น้อยกว่า ห้า จุด โดยการดำเนินงานตามข้อ เจ็ดจุดสาม จะต้องเป็นไปตามข้อเสนอด้านเทคนิคที่ผู้รับจ้างได้เสนอไว้ในขั้นตอนการยื่นข้อเสนอ ซึ่งสามารถปรับเปลี่ยนได้กรณีได้รับความเห็นชอบจากผู้ว่าจ้างเท่านั้น และผู้รับจ้างต้องรับผิดชอบ ในกรณีเกิดความเสียหายใดๆจากการก่อสร้าง หรือถอน หรือดำเนินการอื่นใด อันเนื่องมาจากการกระทำของบุคลากรของผู้รับจ้าง การประเมินผลการจัดงาน จัดเก็บรายได้จากการจำหน่ายสินค้าของผู้ประกอบการทุกราย และมูลค่าทางการเจรจาธุรกิจการค้าเป็นรายวัน และยอดรวมตลอดระยะเวลาการจัดงาน และนี่คือตัวอย่างของแบบจัดเก็บยอดจำหน่ายสินค้า และแบบเก็บข้อมูล มูลค่าทางการเจรจาธุรกิจการค้าเป็นรายวัน จัดทำแบบสอบถาม และประเมินความพึงพอใจของผู้ประกอบการทุกราย มีการจัดทำแบบสอบถาม และประเมินความพึงพอใจของผู้เยี่ยมชมงานจำนวนไม่น้อยกว่าวันละ ห้าสิบ ชุด ตลอดทั้งงานไม่ต่ำกว่า สามร้อย ชุด จัดทำแบบสอบถาม และประเมินความพึงพอใจของผู้ประกอบการที่เข้าร่วมเจรจาธุรกิจในรูปแบบออนไลน์ ทั้งฝั่งผู้ซื้อและผู้ขาย และนี่คือตัวอย่างแบบสอบถาม และประเมินความพึงพอใจของผู้ประกอบการ ที่เข้าร่วมเจรจาธุรกิจในรูปแบบออนไลน์ ทั้งฝั่งผู้ซื้อและผู้ขายในรูปแบบของ Google Form รวบรวม วิเคราะห์ และสรุปผลของมูลค่าการจำหน่ายสินค้า มูลค่าการเจรจาธุรกิจ จำนวนผู้เข้าร่วมงาน และความพึงพอใจตามข้อ หนึ่งถึงสี่ ในรูปแบบของเอกสาร ทางบริษัทมีข้อเสนอพิเศษ คือการออกรายการแฉข่าวเช้าหรือแฉ เพื่อประชาสัมพันธ์การจัดงาน มูลค่า สี่แสน บาท จำนวนหนึ่งครั้ง และนี่คือการนำเสนอของบริษัท ดีว่า อีเวนต์ เอเจนซี่ จำกัด ขอบคุณครับ